หนึ่งเมษายนของทุกปี ถือเป็นวันข้าราชการพลเรือน ซึ่งเหตุผลที่ต้องเป็นวันนี้ เนื่องจากเป็นวันที่มีการประกาศบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการฉบับแรก เป็นปีที่องค์กรกลางบริหารงานบุคคลต่างๆของรัฐ และสมาคมที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการ มีการริเริ่มจัดงานวันข้าราชการพลเรือนเป็นครั้งแรก ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวที และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ผู้ทรงวางรากฐานระเบียบข้าราชการพลเรือนไทยสมัยใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ได้มีการคัดเลือกบุคคลที่เข้ารับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น โดยมีการพิจารณาถึงคุณสมบัติที่คณะกรรมการจัดงานวันข้าราชการพลเรือนกำหนด เพื่อส่งเสริมและยกย่องข้าราชการลูกจ้างประจำฝ่ายพลเรือนที่มีความประพฤติปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างให้ข้าราชการอื่นได้ปฏิบัติตนตาม และพัฒนาตนให้ดียิ่งขึ้น ทั้งด้านการดำรงตน การปฏิบัติตนให้เป็นที่ยอมรับ เพียบพร้อมด้วยจรรยาบรรณข้าราชการ ปรากฏชัดเป็นที่ยอมรับ สำหรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้น ในปีนี้มีบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกตามคุณสมบัติดังกล่าวเป็นที่เด่นชัด คือนายแพทย์ชอชนาวิเชียร นายแพทย์ชำนาญการพิเศษด้านเวชกรรม สาขาอายุรกรรม รักษาราชการผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าโรงช้าง อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้ซึ่งอุทิศตนในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงที่มีการระบาดอย่างรุนแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และร่วมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำคัญให้กับโรงพยาบาลท่าโรงช้าง ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยร่วมพัฒนาโรงพยาบาลท่าโรงช้าง จากโรงพยาบาลชุมชนจำนวนขนาด หกสิบ เตียง ให้กลายเป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่ายขนาดใหญ่ มีจำนวนเตียงรองรับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง นอกจากนั้นยังมีบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะทาง ตลอดจนเครื่องมือทางการแพทย์ที่พร้อมและทันสมัยในการรักษาประชาชนผู้เจ็บป่วย และพัฒนาระบบการเข้าถึงการรักษาให้ครอบคลุมเป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่ายสำหรับประชาชนทั้ง เก้า อำเภอ และช่วยลดความแออัดของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ที่ต้องดูแลโรคซับซ้อนในเขตภาคใต้ตอนบน ซึ่งเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในการพัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่าย และตอบสนองนโยบาย หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง โรงพยาบาลไร้รอยต่อ ด้านการบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข
คือตัวผมเองเนี่ยเป็นคุณหมอประจำโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีมาประมาณ สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็ประสบปัญหาว่า คนไข้เนี่ยมีการแออัดรอคอยที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็แน่นมากนะครับบางทีอาจจะต้องนอนอยู่ในหอผู้ป่วยสามัญแน่นๆกันนะครับก็เลยคิดว่าถ้ามีช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่จะสามารถพัฒนาโรงพยาบาลชุมชนได้นะครับที่สามารถจะให้คนไข้เข้ารับการบริการรักษาใกล้บ้านนะครับแล้วก็ให้เขาเดินทางไม่ไกลนะครับแล้วก็มีมาตรฐานการมีมาตรฐานในการรักษาที่ดีเนี่ยก็อยากจะมาพัฒนานะครับพอดีในช่วงระยะเวลาหนึ่งช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยได้มีโอกาสมาเป็นรักษาการผู้อำนวยการอยู่ครับก็พัฒนาศักยภาพร่วมกับทีมโรงพยาบาลนะครับผมทำคนเดียวไม่ได้นะครับต้องต้องขอขอบคุณว่าทั้งทีมโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีทีมโรงพยาบาลท่าลงช้างโดยเฉพาะทีมท่าลงช้างเขาค่อนข้างจะ มีความสามารถนะครับในการพัฒนาตรงนี้นะครับ
จากการอุทิศตนให้กับราชการตลอดระยะเวลาการรับราชการ นายแพทย์ชอชนาวิเชียรสามารถขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติในการดูแลประชาชนจนเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับทั้งจากประชาชนเพื่อนร่วมงานตลอดจนผู้บังคับบัญชาส่งผลให้นายแพทย์ชอชนาวิเชียรได้รับการคัดเลือกให้เป็นบุคคลซึ่งเป็นผู้อุทิศตนให้กับราชการเหมาะสมที่ได้รับรางวัลอันเชิดชูเกียรติข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สำหรับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นนะครับผมก็ต้องในเบื้องต้นก็ถามความรู้สึกก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่ารับข้าราชการพลเรือนมาทั้งหมดสิบแปดปีนะครับ รางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่มีเกียรติและก็มีคุณค่านะครับของข้าราชการพลเรือนเพราะว่าตัวเองนี่ก็รับราชการด้วยความตั้งใจมาโดยตลอดนะครับแล้วก็คิดถึงประโยชน์ราชการเป็นสำคัญนะครับในเบื้องต้นถ้าช่วยราชการได้นี่นะครับก็ถือว่า ก็มีความยินดีนะครับรางวัลก็เป็นสิ่งภาคภูมิใจเป็นส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการทุกท่านนะครับแต่สำหรับตัวผมเองคิดว่ายังมีหลายคนที่เขา ทำเป็นข้าราชการที่ดีเหมือนกันนะครับก็คิดว่า แม้จะไม่ได้รางวัลแต่ผมเข้าใจว่า ก็ตั้งใจทำดีเพื่อราชการต่อไปครับทุกคนคงจะมีผลตอบแทนที่เหมาะสมนะครับมีสิ่งตอบแทนที่ดีขึ้นในชีวิตตลอดไปครับ